สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องมีพิธีของอร่อยนะคะ วันนี้เรามาเช็คอินความอร่อยกันที่ต้นน้ำริเวอร์วิวอำเภอบางปะอินจังหวัด อยุธยา วันนี้เป็นวันหยุดนะคะพอดีแม่ผัว ชื่อพยอมนะคะ say hello หน่อยพยอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแม่ผัวนะคะ ชื่อคุณนายพยอม อันนี้เป็นลูกสะใภ้ชื่ออีจุ๋ม วันนี้พาแม่ผัวมาจากใต้
เพิ่งมาจากใต้ค่ะ
มาจากนคร ก็เลยมารับมากินข้าวที่อยุธยา ระหว่างนี้กำลังรอกุ้งเผานะคะ ก็ดูเมนูอื่นไปก่อน ก็จะเป็น ต้มยำโป๊แตก สั่งแบบชามมาเพราะว่าอากาศร้อนแล้ว
อืม อืม
ก็ไม่ต้องกินของร้อนมากหรอก
อืม
ก็จะมีหอย มีกุ้ง มีหมึก มีแค่นี้โป๊แตก
อืม
ไม่มีไฟโชติช่วงชัชวาลใดๆ ต่อไปเป็นห่อหมก ที่ให้แม่ผัวกินไป ก็คือ เนี่ยก็จะเป็นเนื้อปลาช่อนอย่างนี้เลย
อืม
ที่นี่เขาจะทำแต่เฉพาะเสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะห่อหมกอ่ะ เพราะฉะนั้นก็
อืม
ต่อไปเป็
ฉู่ฉี่
นชูฉี่ปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงินเนี่ยคือขึ้นชื่อมากเลยว่าเป็นปลาแม่น้ำ เป็นปลาแม่น้ำที่มาอยุธยาแล้วจะต้องกิน ดูดิ ดูเห็นความเนื้อป่ะ
อ๋อ อืม
ดูเห็นความเนื้อไหม
อืม
แม่ลองไหม
อ่ะ
ปลาน้ำเงินอ่ะ
ลอง ตักเลยไป
ลองที่อร่อยนะ
อ่ะยกไปยกไป
มา
อ๋อลองดิ
พอดีเป็นปลาน้ำเงินเดี๋ยวให้แม่ผัวรีวิว ระวังก้างนะ ไม่น่าจะมีก้างเยอะหรอก
เอาลิ้นแตะๆดูก่อนไหม
อันนี้เป็นปลาน้ำเงินฉู่ฉี่
อ่า
ฉู่ฉี่ปลาน้ำเงิน
อืม
เนื้อปลาเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะอร่อย
เนื้อปลาเหมือนปลาอะไร ปลานุ่มไหม
ปลาทูเหรอปลาทูป่ะ
มันเป็นปลาอะไร มันเป็นปลาแม่น้ำ ปลาชูไอเนี่ยปลาน้ำเงินเนี่ยมันเป็นปลาแม่น้ำเนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม
แม่ผัวกินแล้ว ลูกสะใภ้กินตาม
อ๋อมีก้างด้วยเหรอ
ให้นิ้วก้างนะให้ระวัง แต่แล้วก็ ก้างใหญ่อยู่
อืม
ระวังนะ เนี่ย อันนี้ก้างดู แต่ว่าอร่อยไหมอร่อยมาก
อ่า
เนื้อปลามันนุ่ม
อืม
อร่อยค่ะ เนื้อปลามันนุ่มมาก
มาอยุธยาต้องกิน
ปลาน้ำเงินในขีดละ110 บาท
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดใครอยากกินปลาแม่น้ำแท้ๆก็
เอ๊ะ
ต้นน้ำริเวอร์วิวค่ะ
อ๋อต้องมา
มาแล้วมาแวว
ต้องที่มาใหม่อ่ะ ย่างใหม่อ่ะ พวกเนี้ย24
อืมขอบคุณครับ
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำ ซึ่งเป็น ไฮไลท์
อืม
ของร้านต้นน้ำริเวอร์วิวซึ่งมีชื่อเสียงมากเรื่องกุ้งเผา เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่เตาอ่ะเวลาเขาเผาร้อนๆย่างร้อนๆเนี่ย
ร้าน
มันจะน่ากินขนาดไหน
นี้ได้มิชลินนะ
ร้านนี้เป็นร้านระดับมิชลินสตาร์นะคะต้นน้ำริเวอร์วิวกุ้งเผากุ้งย่างกุ้งใหญ่ กุ้งอร่อยกุ้งแม่น้ำแต๊แต๊ ที่ต้นน้ำริเวอร์วิวเลยค่ะ เบรกแป๊บหนึ่ง ให้แม่มีหน้าที่จิ้มกินอย่างเดียว
อืม
อันนี้คือถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้เดี๋ยวซ้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้แม่ผัวกินโชว์
อ่าให้แม่กินหน่อยสิ
คือด้วยความสดน่ะมันจะติดอยู่ในเปลือกเลยอ่ะ
อืม
อืม
ดูดิ
อืม
เนี่ยเนื้อกุ้งเนี่ย
อันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะ
ติดอยู่ใน เป็นกุ้งแม่น้ำแต่ๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ดึงขึ้นมาเนี่ย มันก็เลย ถ้ากินชิ้นใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวแกเคี้ยวไม่ไหวแกใส่ฟันปลอม
ไปบอกเขาทำไม
อ๋อ74แล้วยังมี
มี
ฟันแท้ ช่วยกันน่ากินไหมล่ะ
น่ากิน
วางที่เห็นข้าวดำๆนี่เป็นข้าวกล้องนะต้องพกมาเองเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอา พวกเขาก็มาเอง
น้ำจิ้มราด
เอาค่ะ
น้ำจิ้มราดกุ้ง
อืม
กินหมดไหม
คำสองคำค่ะคำเดียวไม่ไหว
กินโชว์หน่อยกินโชว์ วันนี้พยอมมารีวิวเอง โอ้ยความสดน่ะ
อืม
สดขนาดนะ เบรกเดี๋ยวตอนกิน เอายัง
เอาละ
เอาต่อเลยเอากิน
หนึ่ง
อืม
เคี้ยวก่อน เคี้ยวให้รู้รสชาติป่ะสดไหม
สดค่ะ
กุ้งแม่น้ำสด กุ้งแม่น้ำอยุธยาต้นน้ำริเวอร์วิวแม่ผัว
มันน้ำสด
confirm แล้วว่า
อืม
สด
สดค่ะอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยอ่ะต่อไป แม่ผัวกินไปแล้วก็
ลูกกับไพ่กินมั่ง
ลูกสะใภ้กินตาม ผัวมีหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายไป อันนี้เป็นเนื้อกุ้งล้วนๆเลย เอาวางข้างบนข้าว แต่ยังความอร่อยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
เออมันกุ้งนะ
มันคือมันกุ้งเนี่ย
อืม
ราดข้าว ราดข้าว แล้วก็เอา จิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
ราด
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะใช่ปะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะ
อืม
แม่ผัวเป็นคนเรียบร้อยเพราะกินคำน้อย ลูกสะใภ้เป็นคนสถุน
ไง แซ่บ
อร่อยมาก สด สดกว่านี้ไม่มีแล้ว สดกว่านี้ต้องไปกินในแม่น้ำ หมดไปแล้วตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่ง ขณะนี้คุณกำลังรับชมช่อง YouTube กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีแต่ของอร่อยนะคะ วันนี้เรามาเช็คอินความอร่อยกับแม่ผัว คุณแม่พยอมเดี๋ยวกำลัง enjoy eating กับกุ้งมาก จุ่มนะคะ นายพยอมค่ะ แล้วก็
เอ๋ครับ
เช็คอินความอร่อยที่ต้นน้ำริเวอร์วิวนะคะ บางปะอิน จังหวัดอยุธยา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม จุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้ วันพุธหน้า 7 โมงเช้าเราจะพาไปกินอะไรอีก ฝากกดติดตามกดชมด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งแก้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 งเอาไว้เลยแล้วเดี๋ยวจะได้ดูก่อนใครในเวลา 7 โมงเช้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกำลังมันเลย
โอเคครับ
กำลังอร่อย
ทำไมเปลือกกุ้งต้องโตเขาด้วยอ่ะ
นะ
หมดทุกอย่างไง
กินหมดแล้วทุกอย่าง กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้กินไม่เหลือ อร่อยมาก
เพราะว่าหยา
มีกล้วยไม้ด้วยอ่ะ มีมุมถ่ายรูป